เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่เรียกว่าหาจับผิดอะไรไม่ได้เลย นอกจากว่าอย่างเดียวก็คือมีคนสวมใส่ชุดอมนุษย์เข้ามาเดินเพ่นพ่านในยามค่ำคืน เพราะเมื่อเราดูที่เงาของเขาแล้วมันชัดเจนเลยนะฮะ มีเงาอย่างชัดเจน สำหรับคลิปนี้เราเห็นลักษณะการเดิน เห็นขาแตกต่างจากคลิปลักษณะของอมนุษย์ที่ผ่านมาจะไม่เห็นการเดินได้อย่างชัดเจน แต่ถ้านี่เป็นการสวมชุดแล้วออกมาเดินเล่นในยามค่ำคืนนะครับ ก็แปลว่าไอ้คนที่ทำเรื่องนี้เขาเก็บรายละเอียดดีมาก เพราะว่าถ้าขยายภาพเข้าไปดูในศีรษะ จะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลย ลักษณะศีรษะหูที่ยาวหรือไม่ก็อาจจะเป็นเขา เรายังมีอีกคลิปหนึ่งนั่นก็คือคลิปนี้ที่อ้างว่าเกิดขึ้นในป่าแห่งหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งทางต้น